สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีการ login นะหรือว่า Sign in เข้าตัว Game Pass เนี่ยให้ทำตามผมได้เลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เปิดเจ้าตัวโปรแกรม Xbox ขึ้นมาก่อนนะครับเจ้าตัวนี้นะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเปิดตรงไหนนะก็ให้คลิกขวาที่ปุ่ม Windows นะครับแล้วไปที่เมนู Search ตรงนี้เลยตรงที่ลูกศรชี้ จากนั้นช่อง Search ตรงนี้ให้พิมพ์ไปเลยว่า Xbox ครับผม จะเจอกับเจ้าตัวโปรแกรม Xbox ตรงนี้นะที่เขาเขียนว่าแอป เพื่อนๆก็กดเปิดขึ้นมาได้เลย แล้วมันก็จะได้หน้าเดียวกับของผมตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตที่มุมซ้ายมือด้านบนนะคำว่า Sign in ตรงนี้ก็จิ้มลงไปได้เลย และกดไปที่คำว่า Sign in นะครับหรือว่าลงชื่อเข้าใช้ ในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้ผมมี login ไว้อยู่อันนึงนะสำหรับคนที่ยังไม่เคย login เลยเนี่ยก็ให้กดไปที่ Microsoft Account นะครับแล้วก็กด Continue ตรงนี้ได้เลย แต่สำหรับของบางคนเนี่ยอาจจะเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับก็ใส่อีเมลบัญชี Game Pass ของเราลงไปให้เรียบร้อยครับผม แล้วกดที่ปุ่ม Next ตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็ใส่ Password ลงไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดที่ปุ่ม Sign in ตรงนี้ได้เลย เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเรากดที่ปุ่ม Let's go เข้าไปใช้งานตัว Xbox Game Pass ของเราได้เลยนะครับโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกับผมได้นะครับก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ